แช่เครื่องดื่มเห็นปะ ลงได้นะ ขนาดมันใส่ได้เลยแหละ
มาทุกคนวันนี้แอดมินจะมาตอบคำถามว่าถังแช่เนี่ยใส่น้ำแข็งได้อะไรยังไงนะ สีดำนี่คือถังแช่ ยี่สิบห้า ลิตรเด้อส่วนน้ำแข็งอันนี้ที่แอดมินถือเนี่ยเป็นน้ำแข็งที่แอดมินซื้อแถวบ้านประมาณ สิบ บาทถ้าเพื่อนๆใช้น้ำแข็งวันละหนึ่งกระสอบเนี่ยแนะนำเป็น
แต่
สี่สิบ ลิตรนะ สี่สิบ ลิตร นี่โยนี่สีน้ำเงินนี่นะขนาด สี่สิบ ลิตรเด้อแต่ว่าอันนี้จะตัวอย่างจะเป็นขนาด ยี่สิบห้า ลิตรนะใส่น้ำแข็งลงไปเลยจ้าจะได้ประมาณนี้เด้อ
เราก็
ยี่สิบห้า ลิตรเนี่ยมันเป็นขนาดกระทัดรัดนะทุกคนกับสายแคมปิ้งพกพานะขึ้นท้ายเก๋งอะไรอย่างงี้ก็ได้เด้อ
มอก
ยี่สิบห้า ลิตร สี่สิบ ลิตรเนี่ยขึ้นท้ายเก๋งได้ถามว่าดีไหมสำหรับแอดมินคิดว่าถังแช่เนี่ยเหมาะกับการเก็บน้ำแข็งไว้ได้แบบยาวนานมากกว่านะมันจะสมบุกสมบันกว่า
ถาม
แต่ข้อเสียคือราคามันจะสูงกว่ากระติกน้ำแข็งนะแล้วน้ำหนักอ่ะมันจะหนักมากกว่า เห็นเล็ก ๆ แบบนี้ใส่เครื่องดื่มมีฟองได้เป็นลังอยู่นะ ส่วนขวดโค้กเนี่ยขวดใหญ่ประมาณ สอง ลิตรก็ใส่ได้น้ำดื่มขวดใหญ่ใส่ได้ของผลิตสดใหม่เลยนะทุกคนตัวนี้พลาสติกเกรด
ของ
เอ เหนียวหนาอย่างดีมาตรฐาน ไอ เอส โอ เก้าพันหนึ่ง และได้รับมอกทุกใบแอดมินจะมีหลายขนาดนะทุกคน
ของ
ยี่สิบห้า ลิตรตัวนี้คือเล็กสุดนะ สี่สิบ ลิตร หกสิบ ลิตร แปดสิบ ลิตร หนึ่งร้อย ลิตร แล้วก็ตัวใหญ่ใช่ป่ะทุกคน สองร้อย ลิตรนี่คือตัวนี้เลยใหญ่มากใส่น้ำแข็งได้ ห้าหก กระสอบเลยเด้อถ้าเพื่อนๆมีคำถามเพิ่มเติมเนี่ยใช้น้ำแข็งวันละกี่กระสอบใช้งานประเภทไหนสามารถคอมเมนต์ได้เลยนะเดี๋ยวแอดมินทำคลิปตอบกลับให้เด้อของเรื่องสีเนี่ยมีสีแดงน้ำเงิน
หรือ แล้วในส่วน
original นะแล้วก็สั่งพิเศษจะเป็นสีดำกับสีเทามีเฉพาะเรานะพิกัดด้านล่างเด้อ